พระเอกดังยอมรับ มูฟออน เร็ว รับกำลังคุยกับนางงามมิสแกรนด์ ถูกจับตาว่า มูฟออน เร็วสำหรับพระเอกหนุ่มไบรท์นรภัทรที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมา บอกเลิกลากับมิ้นท์แฟนสาวนอกวงการไปแล้ว แต่วันเวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตเห็นหนุ่มไบรท์โพสต์ภาพไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ลง ไอ จี Story แต่ภาพนั้นดันไปคล้ายกับภาพใน ไอ จี Story ของโบกี้ เชอริสามิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสอง จนหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่กำลังเริ่มปลูกต้นรักกันอยู่ใช่หรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มไบรท์ยอมรับว่าตัวเอง move on เร็วจริง ใช่ผม move on เร็วครับ ไม่ใช่ผมคนเดียว น้องแฟนเก่าเราก็ move on เร็วเหมือนกัน ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันนี้ก็ติดต่อกัน ก็คือคุยกันตรงๆ ก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมเนอะ จบไปแล้วเลิกไปแล้ว ทำไมไม่รู้ไปดีกว่า move on ดีกว่า กับโบกี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับ ผมกับโบกี้รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยแล้ว ตั้งแต่ปีสอง ปีสาม รู้จักกันมานมาก แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาคุยคุยกัน แค่คุยคุยกันอยู่ คนรู้จักกันประมาณหนึ่ง พอตอนนี้โตขึ้น ก็รู้จักกันมากขึ้น โอเคนะ ก็โอเค ตอนมีข่าวตกใจมากไหม ก็นิดหน่อยไม่ได้มากอะไร ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ครับ ส่วนดราม่าที่เขาบอกว่า move on ไว ก็แล้วแต่คนจะคิด ใครอยากอยู่ ก็อยู่ ผมคนหนึ่งไม่อยู่ เลิกกันแล้วจะไปฟูมฟายทำไม โคตรเสียเวลาเลย ที่คนไปเปิดประวัติโบกี้จริงๆแล้วไม่มีใครโอเคหรอกครับ เอาจริงๆผมพูดแทนเลย ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว ใครหน้าไหนก็ตามส่วนมากไม่ค่อยโอเคอะไรกับเรื่องแบบนี้ คือเราน่ะชิน แต่เขายังไม่ชินหรอก ก็สงสารเขาที่มีคอมเมนต์ดีและไม่ดี คอมเมนต์ที่ไม่ดีผมก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกัน ก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าไปแคร์มาก ก็แค่คำพูดของไอ้หน้าไหนก็ไม่รู้ พูดร้ายๆใส่เราอย่าเก็บไปคิด อย่าเก็บไปคิดแคร์คนทั้งโลก เราก็เป็นบ้าพอดี ขอบคุณที่มาของข่าวจาก เอนเตอร์เทน ดอท ทีนี่ ดอท คอม